ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนา Family in New Zealand นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ แต่ว่านาต้องได้ทำงานนะคะ พาลูกๆมาช่วยทำงานนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านที่นาคลีนให้เขาอยู่เป็นประจำเนี่ยเขามีบ้านหลังเนี้ยไว้ขายค่ะ เขาจะเปิดบ้านพรุ่งนี้คือ Open Home พรุ่งนี้ค่ะ นาก็เลยต้องจำเป็นพาลูกๆมาทำงานนะคะส่วนคือบ้านหลังเนี้ยนามาคลีนให้เขาอย่างอาทิตย์ที่แล้วนาก็มาคลีนนะคะ เป็น big clean ไป แต่วันนี้เขาอยากให้มาจัดระเบียบบ้านก็คือพวกเศษฝุ่นพวกหมอนอะไรแบบเนี้ยค่ะตามจริงเจ้าของบ้านจริงๆอะค่ะเขาไม่ได้อยู่หลังนี้ แต่ว่าเขาให้ลูกชายกับลูกสะใภ้เขามานอนเฝ้าบ้านนะคะ แล้วพรุ่งนี้บ่ายโมงเขาจะเปิดบ้านนะคะ ให้คนที่เขาต้องการดูบ้านมาดูอะค่ะ นาก็เลยจำเป็นต้องทำงานนะคะ วันนี้เดี๋ยวนาจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่านาทำอะไรมั่งนะคะ สาวทำงานนะคะ <laughs> สาวทำงานนะคะ แตนแตน What are you doing คะ Huh? What are you doing? Huh? Hello ชม Hello ชมมิชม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  Can I see your face? ส่วนราคาที่นาทำวันนี้ก็จะประมาณ 6,000 บาทไทยนะคะ เป็นเงินที่ได้ก่อนหักภาษีค่ะอพอนาทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนาก็จะส่งอินวอยทางอีเมลให้เจ้าของบ้านนะคะ เขาก็จ่ายเงินเข้าบัญชีเรา อย่างวันนี้วันเสาร์เงินมันก็จะเข้าบัญชีเราวันจันทร์นะคะ ก็เป็นไปตามกฎของนาค่ะ คือจ่ายหลังจากทำงานเสร็จ ก็ลูกค้าเขาก็ไม่ได้มีปัญหาการจ่ายเงินค่ะ เพราะบ้านหลังนี้นาทำงานกับเขามาแล้ว 5 ปี แล้วเขามีบ้านที่ เขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์บ้านหลายหลังนะคะก็คือซื้อบ้านหลังใหม่ renovate แล้วก็ขายแล้วก็ไปซื้อหลังใหม่แล้วก็ renovate แล้วก็ขายแล้วเขาก็ให้นามา clean เหมือนกับนาได้งาน clean ประจำกับเขาเรื่อยๆค่ะเป็น big clean แต่ บ้านแต่ละหลังที่นา clean บ้านหลังนี้ราคาไม่สูงนะคะราคา big clean แต่บางหลังที่นาเคยไป clean ให้เขาอะค่ะ บ้านหลังเดียวนะคะมันเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากแล้วก็เป็นบ้านที่ฝุ่นเยอะมากแล้วก็ไปจัดระเบียบบ้านให้เขาด้วยบ้านหลังนั้นนะจำได้น่าจะอยู่ราคาประมาณ 50,000 บาทนะคะ 50,000 บาทไทยนะคะนาไม่เคยคิดเลยว่าเวลานามา clean งาน ทำงานทำความสะอาดมันจะรายได้ดีขนาดนี้เพราะว่าทำไมนาถึงทำได้ราคาสูงใช่ไหมคะเพราะว่า detail ในบ้านมันเยอะเลยค่ะอย่างตู้เสื้อผ้าห้องครัวมันก็ใหญ่ตู้เสื้อผ้าก็เยอะหลายห้องแล้วก็ชั้นวางของแล้วก็การจัดระเบียบห้องนอนด้วยค่ะห้องนอนห้องรับแขกพวกนี้สิ่งต่างๆค่ะแม้กระทั่งการวางของพวกนี้นะคะอย่างอันนี้มันเรายังไม่ได้ clean นะคะก็คืออย่างสมมุตินะคะถ้าเกิดว่านา clean เสร็จแล้วอย่างพวกนี้นะก็จะวางให้เขาให้มันเป็นระเบียบนะคะก๊อกน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะหันให้มันตรงๆนะคะอันนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่าที่นาเล่าอยู่ตอนนี้คือนายังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเป็นบ้านที่เราเพิ่งมา clean วันศุกร์ที่แล้วแต่ว่าตามจริงนา plan มา clean ให้ลูกค้าเมื่อวานแต่งานนามันเยอะมากเมื่อวาน plan ทำงาน7หลังแต่นาทำได้แค่5หลังเท่านั้นเองก็เลยต้องเลื่อนลูกค้าว่าจะไปทำให้เขาอาทิตย์หน้าตอนกลางคืนแล้วเขาส่งมาข้อความมาบอกว่า มาทำให้เขาวันเสาร์ได้ไหมเพราะวันอาทิตย์เขาจะเปิดบ้านนาก็เลยไม่อยากทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกอะค่ะนาก็เลยต้องมารับผิดชอบงานวันนี้นาก็เลยต้องพาลูกๆมาทำงานนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนาจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ
ทนายนะคะเนาะ
นาย
เอาอยู่นี่เอาวางไว้ เพราะอะไรไหมเพื่อนมึงว่า
ลูกสาวคนเล็กก็ทำห้องน้ำได้นะคะ ช่วยแม่ทำงานตั้งแต่เด็กๆนะคะ วันนี้วันเสาร์ก็มาช่วยแม่ทำงานค่ะ ก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะทำ2ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าทำแค่2ชั่วโมงค่ะ 2ชั่วโมงก็ได้เงิน 6,000 นะ ไม่ได้ชา ลูกค้าเยอะนะคะ วันนี้เพราะมันเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่ แล้วก็เขาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว แล้วเขาป้อนงานให้นาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ก็คือเป็นซื้อขายบ้านอยู่ประจำอะค่ะนาไปทำงานให้เขาประจำวันนี้ก็เลย ชาร์จเขาแค่นี้ค่ะ ก็ ขอฝากเพื่อนๆน้องๆนะคะ
กดไลค์
ฝาก
Subscribe กดติดตาม
กด
ให้ช่อง Na Family in New Zealand ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นากับลูกๆของนาลูกสาวสองคนแล้วก็ลูกชายต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปไปไป
ถ้ามาเด้อ
อาจะเอาไปให้อ้ายเอาไปทิม
ห้องน้ำนี้คลีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคลีนค่ะ เราก็จะพับผ้าทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ ของที่อยู่ในห้องน้ำเราก็จะวางให้มันเรียบร้อยอะค่ะ พวกก๊อกน้ำเราก็จะหันให้มันตรงกระดาษทิชชู่เราก็จะพับไว้ให้เขานะคะ